เราจะมาเล่นโหมดใหม่ของ season สิบนี้กัน มันเป็นโหมดใหม่ของทาเรียนี่แหละ โหมดนี้มันเป็นโหมดยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันผมลองไปเล่นแล้วสามตา ไม่รอดสักตา มากดเข้ากัน เราต้องรอสักครู่ สักครู่พิซซ่าเราต้องกดเข้าตัวที่สามตรงนั้น เป็นรูปหน้ากากนะ แล้วตัวหนึ่ง ตอนนี้รอ cutscene แป๊บ
You? Got a job if you're interested.
เราจะตัวกด เข้าตัวตรงนี้
Of course, if you're just looking to buy.
ตรงนั้นแหละ เราเข้าไปกดเข้าไปตรงนี้ปืนที่เราจะได้คือ เอ็ม ศูนย์ หก หนึ่งคูณหก ไม่มีเก็บเสียงกับเราได้อีกอย่างหนึ่งคือโดรน ใช่ เราได้โดรนเป็นตัวเลย เออ ไป กดเข้าไปใน map กัน ผมว่าลองลองผมถึงสักหนึ่งพันผู้ติดตามผมจะรีวิวคลังของผมนะ โอ้ยแบตเหลือเก้าเปอร์เซ็นต์โคตรเยอะเลยว่ะ ไม่ ตอนนึงรอมันเข้าก่อน เป็นซ่าหรือ รอให้มันเข้าที รอมันเข้าห้องโคตรนาน หาห้องเสร็จ ไม่นานมาก มันเข้าไปแปดสิบนาทีเลย แต่ตอนนี้มันจะเข้าเกมในอีกไม่นาน เข้าเกมละ โอ้โห จุดเกิดโคตรไกลเลย โอ้โห ภารกิจที่เราต้องไปทำนู่น
Watch this location.
อยู่สุดขอบแมปนู่นทำไมจุดเกิดเราเกิดตรงซวยมาก เราเกิดโคตรตรงซวยเลย แต่ในตัวเรามีโดรนนะนึงผมขอจัดของก่อน อืม โอเค มาใส่โดรนก่อน เอามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่ได้ใส่หรอกโดรน มาบินขึ้นกัน บินขึ้นดูว่ามีศัตรูไหม อันนี้เราเจอคนแน่นอนนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้โหมดนี่มันพาไปเล่นในด่านธรรมดาตามปิดกันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่โดน แต่โดน เลยสัญญาแล้วสัญญามันไม่ถึง เราจะมาเปิดกล่องตรงนี้กันผมไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บของไปมันมันออกไปแล้วมันจะได้ของไหม ผมไม่รู้เหมือนกัน มันน่าจะไม่ได้ของหรอกมั้งแป๊บนึงขอกดดูโดรนอีกครั้ง เออว่ะงั้นผมขอดูหน่อยดิ อืม ไม่ศัตรู เออว่ะก็ลองไปบึงตัวเอง ไปดูตัวเองถือเป็นยังไงวะ สวัสดี เฮ้ย เด็กเล่นเกม เฮ้ยทำอะไรอยู่วะ เล่นเกมอยู่เหรอ ขอดูบ้าง เออทำอะไรดีอ่ะเฮ้ย ไม่มีอะไรเลยไร้สาระกูไปละ เอออ๋อนี่ไงโดน เก็บดีกว่า เราต้องไปตรงนั้นกัน โคตรไกลเลย แล้วตอนนี้ผมมาเปิดเซฟฟรีตอนนี้ ตอนนี้เปิดเซฟฟรีได้แล้ว ขอให้มันไม่มีของเดนะ มีของเดกูร้องเลยนะ ร้องไห้ กลัวได้เงินแค่สองพันแต่เราน่าจะเล่นในโหมดธรรมดานะ ไม่ใช่ปิดกั้นหรอกมั้งผมว่า แล้วตอนนี้ผมมาถึงตรงนี้แล้วผม เอ้ย ตัวอะไรวะ เอ้ย คน คน ดูก่อน เอ้ย ผมเล็งดูก่อนปังไม่โดน แป๊บนึงเราจะวิ่งตามมัน เป็นคนน่าจะเป็นตัวเปล่า ยิงมันอยู่ไหนวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออตายแล้วเออน่ายิงโดนหัวโอ้ยไอ้บอท มันตีอ๋อปืนกูว่า ปังปังตายจะทำเสียงปังปังทำเพื่อแล้วตอนนี้ผมวิ่งมาถึงเซฟฟรีแล้วผมมาเปิดเซฟฟรีก่อนบางครั้งผมจะตัดต่อไปแกลงเลยนะคุณว่าเพราะผมตัดเยอะอยู่แล้วผมลองค้นกล่องดูในกล่องไม่มีอะไรเลยแล้วตอนนี้ผมจะมาเปิดเซฟฟรี แบตแม่งเหลือหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเซฟฟรีเปิดได้แล้ว ในเซฟฟรีมีอะไรนี่มีของดีไหมนี่ ลองดูนะโอ้ยอย่าว่าโอ้ดีว่าเป็นผ้า แล้วเป็นสิงโตกูร้องไห้นะ แล้วผมทิ้งโดรนไปเพราะโดรนมันผมไม่ได้ใช้กับมันเกินเกินสัญญาแล้วโอ้ยโทรศัพท์กระตุก ว่าเอาเอาเอาทำไมกูโผล่อย่างงี้วะอ๋อเน็ตกูน่าจะกากตอนนี้ผมมาถึงเป้าหมายแล้วเราต้องเข้าใกล้มันแล้วก็เสร็จภารกิจ
Watch this location.
อันที่หนึ่งเราตรงไปตรงเสาสัญญาณตรงนั้นแหละของด่านซ่องเขานะไม่ใช่ด่าน ข้างแสง ตรงเสาสัญญาณนั้นเราต้องไปไประเบิดประตู แล้วแป๊บนึงเราต้องดูก่อนมีศัตรูไหมวะขอลองส่องดูก่อน จะกลัวทำไมวะมันแค่ด่านธรรมดาลองทรงหอคอยไม่มีตัวอะไรไปลงไปกัน ค่อยลงไปลงดีกว่าไปไป เรากลัวขาจะเจ็บจังเลยโอ้ขาไม่เจ็บก็ดีละ ไปไปตรงเสาสัญญาณกันแล้วตอนนี้ผมวิ่งไปอยู่แล้วตอนนี้ผมถึงแล้วผมก็ยิงบอทตายไปหนึ่งตัวแล้วผมเจอบอทอีกตัวนึงแล้วปังผมตายไม่ใช่บอทตายแล้วผมก็วิ่งวิ่งวิ่งสับเพียหมาแล้วดูซ้ายดูขวาแล้วตอนนี้ผมไม่เจอศัตรูแล้วผมจะวิ่งไปวิ่งไปไอ้เหี้ยตบเสียงสักปานนักแข่งปานคนแข่งอยู่แล้วเราต้องวิ่งมาถึงตรงนี้เป็นจุดหมายแล้วเป้าหมายต่อไปของเราคือ เอา ซี โฟร์ มาแปะประตูใช่ไอประตูนี้ในคลิปหนึ่งผมเคยพูดว่าทำไมเราเข้าห้องนี้ไม่ได้มันต้องมาเล่นในโหมดนี้เราต้องเอา ซี โฟร์ แปะประตูแล้วรอหกสิบวิให้มันให้มันทำงานแล้วรอเราต้องไปกดอีกครั้งให้มัน คูลดาวน์อีกสิบห้าวิ แล้วตอนนี้ผมยังดูว่ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆผมไหมยังไงมันก็ไม่มี แล้วตอนนี้ผมก็เปิดกล่องนิดหน่อยแล้วผมตัดทิ้งเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วผมดูอ้อตอนนี้ระเบิดได้แล้วเราต้องไปกดมันให้มันเริ่มจับเวลาสิบห้าวิ ไปกดแป๊บจึ๊บ โอ้จับ โอเคจับเวลาสิบห้าวิหาที่หลบที่จริงมันไม่ต้องหาที่หลบก็ได้นะแต่ผมอยากทำให้มันดูอันตราย <laughs> แล้วตอนนี้ผมขอเดกยาแก้ปวดและ <coughs> แล้วผมขอ ทำเล็กกระสับนั่งรอ รอมันแล้วก็ลองขอส่องดูโอ้ปุ้มไอ้เหี้ยระเบิดต่อหน้าต่อตาเลยไม่เป็นไร ผมพูดมาทำไมเสียงดีนี่นะแล้วผมเข้ามาในนี้แล้วผม ให้ทำอะไรต่อวะ คือสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดด้านหลังผมมีกระเป๋าเอกสารอยู่แล้วผมไม่รู้ว่าเราต้องไปเปิดกระเป๋าเอกสารเอาเอกสารจากรัฐบาล แล้วผมไม่รู้แล้วผมคิดว่าให้วิ่งไปตรง อ่ะบ้านพักเพราะมัน มีภารกิจภารกิจพิเศษอยู่แล้วผมคิดว่าให้ไปทำภารกิจพิเศษคือส่วนหนึ่งคือก็ไม่รู้อะไรด้วยส่วนหนึ่งแล้วผมตอนนี้ผมจะเก้งว่าตัวเองไม่รู้อะไร
Watch this location.
แล้วตอนนี้ผมวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วผมก็บอกเลยว่า ขี้เกียจวิ่งไม่โคตรใจเลยเออลองคิดว่าตัวเองวิ่งกลับมาเก็บศพศัตรูด้วยกันนะ แล้วตอนนี้ผมวิ่งมาถึงตรงศพศัตรูที่ตายแล้วผมจะมาเก็บของแล้วมันไม่มีอะไรหรอกผมยิงตัวคนตัวเปล่ามันไม่มีอะไรหรอก ในศพมีอะไรวะ ไม่มีไม่มีโอ้ไม่มีจริงด้วยกูเดาถูกแล้วเป็นพี่จีน แล้วตอนนี้ผมยังวิ่งไปตรงบ้านพักอยู่แล้วตอนนี้ผมวิ่งมาถึงบ้านพัก แล้วผมเจอกับโทรศัพท์แล้วตอนนี้ผมยิงบอทปังแตก ปังทำไมแล้วผมยิงบอทแล้วผมตอนนี้ ผมยังจะยิงบอทอีกตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวสักแล้วโอ้ยไอ้บอทเวนเอ้ยยิง ยิงเอาผมโอ้ยไอ้บอทมึงยิงเจ็บจังวะโอ้ยโทรศัพท์มึงมึงมากระตุกเหี้ยอะไรตอนนี้วะเนอะมา ผมเห็นผมเล่นเหมือนควายๆหน่อยแล้วดีเจมันมีคนโทรมาอะไรไม่รู้นักหนาผมแบบ อ้า รำคาญมากแล้วตอนนี้ทำภารกิจล้มเหลว วีละภารกิจล้มเหลวแล้วมันจะให้กูทำอะไรวะไปเล่นยิงบอทก่อนเคลียร์เคลียร์กระสีกระโอ้ย โทรศัพท์โคตรลื่นเลยโอ้ย โอ้ยโทรศัพท์กูโอ้ย โอ้ยโอ้ยใครวะแล้วตอนนี้ผมลองดูมันให้ทำอะไรวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ผมแคปรูป ให้ลองให้จิมินายอ่านดูว่าไม่ใช่ให้จิมินายคำออกมาว่ามันให้ทำเหี้ยอะไรแล้วตอนนี้ผมยังดูอยู่ ให้ไปหาเอกสารให้ไปรับข่าวจากรัฐบาลมันคืออะไรผมไม่เข้าใจเลยมันคืออะไรแล้วเรามาเปิดเซฟฟรีก่อนดีกว่า แล้วผมมาเปิดเซฟฟรีไว้ แล้วผมจะมาเปิดกระเป๋าผมไม่เข้าใจว่าไปรับข่าวสารจากรัฐบาลคืออะไร ให้กูไปไหนวะรับข่าวสารอยู่ที่รัฐบาลตอนนั้นผมคิดอย่างนั้นแล้วผมงงมากมันให้ทำอะไรเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วตอนนี้คือ มาเจอแล้วไอ้สองเอกสารผมวิ่งกลับมาที่ที่นี่แล้วผมก็ลองมาดูในห้อง ดีๆผมเจอแล้วไอ้กล่องเอกสารเวนนี้
Let's extract here.
นี่ไอ้กล่องคือเอกสารเวน เราต้องเก็บเอกสารอยู่ในกล่องแล้วเราจะออกได้ทางออกโผล่ มาสามออกทางเซิร์ฟไปออกแล้วแต่มันจะแหกปากเหี้ยเยอะๆแล้วไปออกกัน
Watch this location.
ตานี้เหนื่อยมากผมเล่นหลายตามาก คือส่วนหนึ่งคือผมตายเยอะด้วยโอ้โหเล่นไปเกือบยี่สิบหกนาที โคตรเหนื่อยโคตรนานผมเบื่อมากตานี้คือผมวิ่งเยอะมากวิ่งจนขาแทบจะเปื่อย ของที่ออกมาคือไม่ได้อะไรเลย งือเสียเวลาฟรีๆได้แค่อะไรก็ไม่รู้เหรียญตาได้ประมาณนี้เยอะเลยเหรียญตามาออกกัน ไปรับของรางวัลกัน อยู่ตรงกิจกรรมไปรับของรางวัลจากคาเรีย ของรางวัลที่เราจะได้คือ
It's impossible to put an end to all your problems in enemy.
อะไรมาดู กัน ของรางอ้อของรางวัลที่เราจะได้คือ คะแนนที่สิบคะแนนที่เอาไว้ทำ อะไรแล้ว
We don't have time to catch.
มีอันที่สองเอาไว้ให้
Remember, they res- the situ- Your mission?
เล่น แล้วแต่เราค่อยไปเล่น ในอี
Retrieve the cargo before they.
พี สองอันนี้คือ อี พี หนึ่ง เราค่อยไปเล่นต่อ อี พี สองกัน โอ้ปืน เอ็ม โฟร์ ดีกว่าอีก ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กัน ผมทำเหนื่อยมากตอนเล่น